เมื่อน้ำท่วมนา งานวิวาห์คงเป็นแค่ฝัน ต้นข้าวเน่าตายเสียนั้น เหมือนสวรรค์ท่านคอยซ้ำเติม อุตส่าห์หวังไว้ขายข้าวมาลีไม่พอได้เงินเพิ่ม พายุกระหน่ำซ้ำเติม แนวสิเพิ่มก็คือหนี้สิน รับปากแก้วตา ว่าสิมาขอน้องปีใหม่ แต่ฝันกลับพลันสลายย้านแต่ใจเจ้านั้นโบยบิน อยู่เฮือนบ่ได้โบกมือบายบายลาก่อนอยู่เพียง หวังขายข้าวคงบ่พอกิน หากบ่ดิ้นคงตายแน่นอน